สวัสดีค่ะ วันนี้นะคะ Pakapong idea ก็ หยุดอยู่บ้านนะคะ ก็เลยต้องทำมาลัยผ้าขาวม้าเก็บไว้นะคะ แต่อีกอย่างหนึ่งก็คือตอนนี้มีออเดอร์ด้วยนะคะ ใครเข้ามาแล้วฝากกดไลค์กดแชร์ให้ด้วยนะคะ ใครที่มาดูวันนี้เนี่ย จะเห็นว่า จะต้องได้เทคนิคดีๆกลับไปแน่นอนนะคะ ขอเลื่อนกล้องสักนิดนึงนะคะ โอเค สวัสดีทุกท่านที่เข้ามานะคะ เดี๋ยวไม่ให้เป็นการเสียเวลานะคะ วันนี้แอดมินหงุดหงิดมากเลย คือด้วยความที่ตั้งขาตั้งกล้อง แบบมัน ก็เลยจัดไปเลยค่ะ ซื้อซื้อขาตั้งกล้องที่สำหรับถ่ายมุมสูงอะค่ะ อันนี้ก็จะเป็นขาตั้งกล้องธรรมดาเนาะ พยายามจะไม่ใช้งบประมาณในการที่จะทำวิดีโอคอนเทนต์หรือพวก YouTube อะไรเนี่ยให้มันเปลืองสิ้นเปลืองมากมายนะคะ แม้กระทั่งว่าเวลาจะทำตัวอย่างขึ้นวิดีโอเนี่ยก็ต้องเป็นตัวอย่างที่ลูกค้าออเดอร์มาเท่านั้นนะคะ ถึงจะได้ทำนะคะ แล้ววันนี้เพื่อนๆก็ได้จังหวะดีมากๆเลย แล้วก็ค้นพบอย่างหนึ่งว่าการทำบนเตียงนอนเนี่ย บนที่นอนเนี่ยมันจะช่วยทำให้การทำอะไรของเราเนี่ยง่ายขึ้นนะคะ แล้วอุปกรณ์ที่ง่ายอย่างหนึ่งคือไม่ต้องใช้กิ๊บไม่ใช่ใช้อะไรแล้วก็คือเข็มหมุดของเรานี่เองอะค่ะ อันนี้ปักไว้เลยเพื่อให้มันแบบเพื่อให้มันอยู่ ถ้าเกิดว่าคนมือมือใหม่ที่ทำนะคะ แล้วตรงนี้เนี่ยไม่ค่อยถนัดเนี่ยก็สามารถที่จะปักไว้ก่อนแล้วก็สามารถที่จะมาจับได้ทีหลังนะคะ เดี๋ยวไลฟ์รอบนี้นี่มันจะสูงนิดนึงนะคะ เพราะว่าคือด้วยความที่ขาตั้งกล้องเราค่อนข้างจำกัด แต่ตอนนี้สั่งมาแล้วค่ะทุกคน สั่งมาแล้ว พอสั่งมาแล้วเนี่ยจะได้เห็นแบบแบบชัดๆนะคะ แล้วก็ จะไม่มีปัญหาในการไลฟ์สดแบบนี้แล้วนะคะ แล้วก็คิดว่าอนาคตเนี่ยสงสัยจะต้องหาแบบ หาพื้นทำแบบที่มันนิ่มๆอย่างนี้นะคะ มันทำง่ายมากๆเลยอ่ะ มันช่วยทำให้ชีวิตเราดีๆนะคะ อ่าแล้วก็ใช้เข็มหมุดแบบนี้ปักไปเลยนะคะ ผ้าขาวม้าที่ทำตัวนี้จะเป็นผ้าขาวม้าผ้าโทเลนะคะเพื่อนๆ ผ้าขาวม้าผ้าโทเลนะคะ เวลาปุ้ยไปสอนนะคะ ปุ้ยจะให้ให้เพื่อนๆฝึกทำผ้าขาวม้าก่อน เพราะว่าผ้าขาวม้าเนี่ยเป็นอะไรที่ทำง่ายมากนะคะ ถ้าเกิดว่าเมื่อไหร่ที่ฝึกทำผ้าคลุมไหล่เนี่ยเพื่อนๆจะถอดใจทันทีนะคะ แต่เวลาปักเข็มหมุดนี่ต้องระวังนิดนึงนะคะ อย่าให้เข็มเนี่ยมันโดนนิ้วนะคะ แต่ตัวเองก็โดนบ่อยค่ะ แต่ก็ ก็พยายามระวังเอานิดนึงนะคะ อ่า นะคะ ก็จะประมาณนี้นะคะ ทำง่ายจริงๆค่ะ ถ้าเกิดว่าทำบน บนที่นอนนุ่มๆ ทำพื้นแข็งๆ มันก็ มันก็ได้เหมือนกันค่ะ พื้นแข็งๆในที่นี้หมายถึงว่าบนโต๊ะนะคะ ก็ได้เหมือนกันนะคะ แต่แนะนำว่าไม่ให้นั่งขัดสมาธิ เพราะว่ามันปวดขามากเลยค่ะ ตอนนี้ก็หาโต๊ะ หาเก้าอี้มานั่งแล้วนะคะ แต่ถ้าเกิดทำบนที่นอนแบบนี้เนี่ย เวลาเราจะยึดผ้ายึดอะไรเนี่ย มันยึดง่ายจริงๆค่ะ สงสัยจะต้องมาเอาดีเรื่องการทำผ้าขาวม้าผ้าคลุมไหล่แล้วค่ะ เพราะว่าอะไรรู้ไหมคะ เพราะว่าทำแต่ละผืนเนี่ยไม่เคยเบื่อเลย เพราะว่ามันก็จะเห็นแบบลวดลายของผ้าสีใหม่ๆไปเรื่อยๆอะค่ะ มันก็เลยทำให้แบบเรารู้สึกเพลิดเพลินกับการทำงานประดิษฐ์ชิ้นนี้นะคะ ถือว่าเป็นงานประดิษฐ์เลยละกันนะคะ เพราะว่าการทำมาลัยผ้าขาวม้าผ้าคลุมไหล่แบบ แบบที่จะทำแบบที่ปุ้ยจะสอนเนี่ย มันเป็นวิธีที่ปุ้ยเป็นคนคิดเองนะคะ แต่แบบอื่นเนี่ยที่ใช้แบบได้แบบอะไรเนี่ย ก็ ก็ต้องให้เครดิตสำหรับคนที่เขาทำมานะคะ แต่ว่าเครดิตแบบนี้บอกได้เลยว่ามีที่นี่ที่เดียวก็คือที่ Pakapong idea เท่านั้นนะคะ ปกติเนี่ยเวลาทำเนี่ยมันจะเสียเวลาอยู่ที่ประมาณ สิบห้า นาทีนะคะ แต่ถ้าเมาส์ เมาส์ไปทำไปเพลิดเพลินนี่ก็ไม่ต้องกะเกณฑ์เวลาอะไรมากมายนะคะ ไม่สวยแล้วก็แก้ใหม่เนาะ แต่ว่าถ้าเกิดเราทำเป็นธุรกิจเราก็ต้องคำนวณเวลาด้วยว่า สิบห้า นาทีเนี่ยเราอะต่อว่า หนึ่ง ชั่วโมงอะเราทำได้กี่อันนะคะ เพราะว่ามันหมายถึง มัน มัน มันหมายถึงเชิงธุรกิจแล้วอะค่ะ เพราะว่าอันเนี้ยเราทำเริ่มจากที่แรกเรา เราทำเป็นงานอดิเรกใช่ไหมคะ พอทำเป็นงานอดิเรกปุ๊บเนี่ย เออ มันแบบ พอเราโพสต์ลงไปในโซเชียลแล้วอะ เกิดการตอบรับดีมาก มันก็กลายเป็นการทำธุรกิจอย่างหนึ่งไปแล้วนะคะ จนกระทั่งตอนนี้เนี่ยกลายเป็นวิทยากรแล้วก็ แม้แต่อุปกรณ์ในการทำพวกนี้ก็ได้ขายด้วยนะคะ คือมันมาติดเสียอย่างเดียวคือช่วงโควิดเนี่ยแหละค่ะ ไม่งั้นก็น่าจะปังๆกว่านี้อยู่นะคะ แต่ด้วยความที่เราทำของพวกนี้เนี่ยมันไม่หมดอายุนะคะ เราสามารถที่จะทำทิ้งไว้ได้นะคะ ถ้าคนไทย คนไทยส่วนใหญ่ก็จะไม่ค่อยอินกับผ้าขาวม้า แต่ส่วนใหญ่ผ้าขาวม้าเนี่ยจะเป็นคนอีสานเนาะ เพราะว่ามีการใช้เยอะ เราก็จะต้องเปลี่ยน อะแดป จากผ้าขาวม้าก็กลายเป็นผ้าคลุมไหล่นะคะ อ่ะ ไหนๆเพื่อนๆที่เข้ามาแล้วก็จะได้เทคนิคกันไปด้วยนะคะ ใครเข้ามาแล้วก็ฝากกดหัวใจรัวๆให้หน่อยนะคะ เทคนิคของปุ้ยก็คือในส่วนของผ้าขาวม้าเนี่ย เราจะใช้ลวด เพื่อไม่ให้ลวดของเราเนี่ยเหลือทิ้งเศษเยอะนะคะ ครั้งแรกเนี่ยเราจะใช้ลวดเส้นเส้นแรกนะคะ เราจะใช้ลวดสองเมตรนะคะ ก็คือวัดวัดวัดไปหนึ่งเมตรใช่ไหมคะ แล้วเราก็ พับกลับมาอีกก็จะกลายเป็นสองเมตรแบบนี้นะคะ อ่ะ ได้มาแล้วนะคะ ขั้นตอนต่อไปนะคะ ก็จะเป็นขั้นตอนที่เราจะเริ่มใช้ทำตัวหนอนแล้วนะคะอ่ะอันนี้ตรงกลางใช่ไหมคะ ตรงกลาง ตรงกลางจะอยู่ตรงนี้เนาะ ตัวหนอนเราก็คือใช้หลอดนะคะ หลอดที่ผ่าครึ่งแล้วเรียบร้อยนะคะ แบบนี้นะคะ อ่ะ ทีนี้เวลาเราเราจะให้เทคนิควันนี้เลยนะสำหรับใครที่เข้ามาดูนะคะ ก็คือวัดเทคนิคของเราก็คือขนาดที่มันแบบที่มันโอเคที่สุดแล้ว แล้วก็ขนาดลวดผ้าที่ใช้นะคะ ส่วนส่วนผ้าตัวนี้ใช้กว้างเท่าไหร่เนี่ยประมาณนิ้วครึ่งนะคะ พับประมาณนิ้วครึ่ง แล้วก็จากปลายจนถึงตรงนี้ให้เพื่อนๆใช้อยู่ที่ เจ็ดนิ้วนะคะ ก็คือระบายของผ้า ระบายของผ้าจะอยู่ที่เจ็ดนิ้วนะเรามาร์กได้แล้วใช่ไหมคะ เราก็เอาตรงกลางเนี่ยวัดตรงนี้เลยอ่าแล้วก็ถอดเข็มออกนะคะ ถอดเข็มหมุดออกนะคะ ขั้นตอนต่อไปเราก็จะทำตัวหนอนนะคะ โดยใช้หลอดของเนี้ยค่ะ วางไปด้านล่าง แล้วก็ใช้ลวดตัวนี้นะคะ มัด มัดแค่นี้นะคะ ไม่ต้องมัดหลายรอบ มัดแค่รอบเดียวแค่นี้ก็พอนะคะ อันนี้เขาเรียกว่าลวดบิด ลวดมันจะมัดของมันอยู่อยู่อยู่แล้วนะคะอ่าขั้นตอนต่อไปก็เป็นแบบนี้นะคะอ่าใส่อย่างนี้เนาะ แต่ทีนี้ถ้าไม่ถนัดเนี่ยให้เอาแนบหน้าอกนะคะ ถ้าใครที่ทำไม่ถนัด ลองปุ้ยนี่ก็ไม่ถนัดค่ะ ต้องทำแนบหน้าอกนะคะ ถ้าทำแนบหน้าอกเพื่อนๆจะเห็นไหมเอ่ย ขยับเข้ามาใกล้ๆเนาะ จะได้เห็นเวลาเราแนบหน้าอกนะคะ แล้วมันก็จะเร็วด้วยค่ะ นี่หลอด หลอดเนี่ยจะเตรียมไว้สักประมาณไม่เกินยี่สิบนะคะ ยี่สิบเนี่ย อ่ะ เทคนิคอีกอย่างหนึ่งคือใช้ใช้หลอดยาวๆเนี่ยค่ะ ประมาณห้า ห้าอัน แล้วก็มาตัดเป็นสี่ท่อนนะคะ ตัดแบ่งครึ่ง แล้วก็แบ่งตัดแบ่งครึ่งอีกทีหนึ่ง ก็จะได้หลอดละสี่อัน สี่ ห้า ยี่สิบ ให้ใช้แค่ห้าอันนะคะ ส่วนเข็มหมุดเนี่ยเตรียมไว้ไม่เกินสิบอันค่ะ เข็มหมุดแบบนี้เตรียมไว้ไม่เกินสิบอันนะคะ แบบนี้นะคะ นี่ เดี๋ยวซื้อขาตั้งกล้องแล้วต่อไปเนี่ยจะทำสีอะไรเนี่ย เราก็จะไลฟ์สดทำแบบนี้ไปเรื่อยๆนะคะ จะได้ไม่ต้องบันทึกวิดีโอ ว่าวิดีโอก็จะเป็นวิดีโอจากไลฟ์สดเลย เพื่อนๆก็จะได้เห็นว่าเออปุ้ยใช้เวลานานไหมในการทำนะคะ ถ้าเร็วไปบอกนะคะ ถ้าเร็วไปรบกวนบอกด้วยนะคะ อ่า แบบนี้นะคะ มองเห็นไหมเอ่ย มันจะแนบหน้าอกอ่ะ อ่ะ เดี๋ยวขยับเข้ามาใกล้ๆอีกนิดนึง เดี๋ยวค่อยขยับออกไปนะ นี่ค่ะ เพื่อนๆอยากลองฝึกทำเนี่ย เริ่มแรกก็หาอุปกรณ์ที่บ้านนะคะ นั่นก็คือหลอดดูดนะคะ ห้า อัน เอามาตัดแบ่งครึ่ง แล้วก็ตัดแบ่งครึ่งอีกรอบหนึ่ง หนึ่งหลอดได้สี่ชิ้น เข็มหมุดค่ะ เข็มหมุด เข็มหมุดแผงหนึ่งนะคะ หรือใช้ประมาณ สิบ อันก็พอ ถ้าไม่มีเข็มหมุดนะคะ ใช้อย่างอื่นได้ไหม ใช้กิฟก็ได้ค่ะ แต่กิฟเนี่ยบางทีก็มี มีกันไม่พอเนาะ เพราะว่ามันต้องแบบจับเป็นช่วงๆไง ไม่ให้ผ้ามันหลุดไง แล้วก็ลวดบิด ลวดบิดนี่ต้องซื้ออยู่แล้วล่ะ เพราะว่าบางบ้านก็ไม่ได้ซื้อเก็บไว้นะคะ อ่า อ่า เดี๋ยวพอมาถึงเทคนิคตรงนี้นะ เพื่อนๆต้องดูว่าปลายมันเท่ากันไหม ถ้าปลายอันนึงมันยาว ปลายอันนึงมันสั้น เราต้องหมุนไปอีกหนึ่งรอบ เพื่อให้ฝั่งที่มันจะชอบใช้ เพื่อให้สุดท้ายอะบรรจบเนี่ย ให้มันปลายมันเท่าๆกันนะ มันจะได้มีที่มัดอุบะตอนสุดท้ายอะค่ะ อ่า ถ้าจับจีบสวยมาลัยเราก็สวยนะคะ เราไม่ต้องรีบนะคะ แล้วก็เอาผ้าขาวม้าที่บ้านนะคะ มาฝึกก่อน เมื่อไหร่ที่เก่งแล้วค่อยใช้ผ้าคลุมไหล่นะคะ ของเพจปุ้ยเนี่ย อะแดปมีผ้า ผ้าจีวร เอ้ย ผ้า ไม่ใช่ผ้าจีวร ผ้าอาบน้ำฝนด้วย ถวายพระ อันนี้ก็ได้ขายเยอะแล้วค่ะ คือจากงานอดิเรกก็มาสู่งาน นี่ค่ะ ได้ขาย ค้าขายเป็นล่ำเป็นสันเลยนะคะ แล้วก็มีคนอยากมาเรียนด้วยนะคะ แต่ถ้าเกิดมาเรียนไม่ได้ก็ดูใน YouTube นี่เลยนะคะ อย่าลืมกดติดตามกด Subscribe ให้ด้วยนะคะ ทีนี้พอตอนถึงสุดท้ายเนี่ย จะต้องวัดก่อน ว่าเมื่อกี้ห่างเราเท่าไหร่นะ ที่เราเว้นไว้เจ็ดใช่ไหม เพราะฉะนั้นพื้นที่ที่เหลือน่ะ จะเหลือแค่นี้ใช่ไหม เราก็จะต้องทำตัวหนอนแค่นี้พอนะคะ ไม่ เพื่อที่มันจะได้มีอุบะที่เท่ากันนะคะ แล้วพอสุดท้ายเนี่ยเราก็ใช้วิธีการมัดแบบนี้ได้เลยนะคะ โอเค เสร็จแล้วปุ้ยขออนุญาตขยับไปนะ ขยับกล้องไปอีกนิดนึง เสร็จแล้วสำหรับชั้นบนนะคะ อันนี้เขาเรียกว่าแถวล่าง อันนี้เรียกว่าแถวบนนะคะ อืม ทีนี้เราก็เทคนิคที่จะต้องรู้ก็คือด้านไหนที่มัน มันเสร็จสิ้นเมื่อกี้ อันเนี้ยมันจะเหลือลวด เมื่อกี้เราใช้ลวดเท่าไหร่ หนึ่งเมตร เพราะฉะนั้นจริงๆแล้วใช้ เก้าสิบ เก้าสิบคูณสองก็พอ เมื่อกี้ใช้ หนึ่งเมตรคูณสองนะ มันก็จะเหลือลวดค่อนข้างเยอะนิดนึง ไม่เป็นไรค่ะ จำไม่ได้บางทีก็จำได้บ้างบางทีก็จำไม่ได้บ้าง เพราะว่าบางทีมันก็จะสับสนกับผ้าคลุมไหล่ ผ้าคลุมไหล่บางทีก็จะใช้น้อยนะ ทีนี้เพื่อไม่ให้เพื่อไม่ให้ตัวนี้มันเคลื่อนแล้วก็ใช้เข็มหมุดนี้ปักลงไปเลย นี่ทำตรงนี้สบายมากเลย นี่ปักลงไปเลยหัวท้ายนะคะ เป็นการยึด หรือถ้าใครไม่พอใจยึดยึดด้านข้างด้วย แต่ทำเสร็จนี่อย่าลืมเอาเข็มหมุดออกนะคะ เดี๋ยวไปโดนคนที่เรามอบให้ มันก็จะยึดแน่นนะคะ ทีนี้เมื่อกี้เมื่อเมื่อกี้แนะนำไป เก้าสิบ อ่ะจริงๆแล้วตัวนี้ควรจะเป็น เก้าสิบ แล้วเส้นที่สองเนี่ยควรจะเป็น แปดสิบ นะคะ แปดสิบ คูณสองเนาะ แปดสิบ แล้วก็ทบ ทบครึ่งค่ะ อ่า แล้วก็ตัดตรงนี้ โอเค อันนี้เป็นลวดบิดนะคะ อุปกรณ์ถ้าเพื่อนๆไม่อยากไปซื้อ ก็สั่งได้ที่ร้านได้เลยนะคะ ทักเข้ามาได้เลยเนาะ แอด Pakapong idea นะคะ แอด Pakapong idea แอดนำหน้า P A K A P O N G นะคะ Pakapong idea เพื่อนๆรู้ไหมว่าทำไมถึงต้องใช้หลอด ทำไมจริงๆไม่ใช้หลอดก็ได้นะ แต่แต่เมื่อใช้หลอดหนึ่งคือมันจะช่วยอะไรได้บ้าง อันนี้ก็เป็นเทคนิคที่จะนำมาฝาก ถ้าใช้หลอดคือสามารถทำให้สอดได้ง่ายนะคะ และสองถ้าเกิดว่าเป็นผ้าที่มันมีเนื้อนิ่มหรือบางๆเปราะบางนิดนึงเนี่ยลวดตัวนี้มันอาจจะไปทิ่มผ้าได้ มันก็จะทำให้ผ้าเนี่ยไม่สวย ส่วนใหญ่จะมีปัญหากับผ้าคลุมไหล่นะคะ ผ้าขาวม้ามีปัญหาไหมไม่มีปัญหาค่ะ แต่ถ้าเมื่อไหร่ที่เราไม่ไม่เอาไม่เอาหลอดมามานำแบบนี้ก่อนเนี่ย เราจะเสียเวลามากนะคะ ไม่เสร็จสักทีเนาะ มันก็จะเพิ่มเวลาในการใช้จาก สิบห้า นาทีก็กลายเป็น หนึ่ง ชั่วโมงนะคะ แต่ปกติเวลาไปสอนไปสอนนักเรียนเนี่ยจะใช้เวลา สอง ชั่วโมงนะคะสำหรับการทำผลงานชิ้นนี้ เพราะว่าหนึ่งคือ อ่า หลายคนเนาะ ถ้าคนเดียวเนี่ยก็ประมาณชั่วโมงนึงก็ได้ละค่ะ แต่ถ้าเก่งแล้วก็เหลือ สิบห้า นาทีนะคะ ทีนี้อีกเทคนิคนึงคือแนะนำว่าให้สอด คือลวด ลวดมันยาวเดี๋ยวมันทิ่มตาค่ะ สอดมันเข้าไปอย่างเงี้ยก่อน สอดหลวมๆให้มันเข้าไปแบบนี้ก่อน เพื่อเราจะได้หนึ่งคือเราจะได้ทำเร็วขึ้น สองก็คือมันก็จะง่าย คือมันไม่ระโยงระยาง มันไม่ยุ่งยากเวลาทำอย่างเงี้ยค่ะ อ่า แบบนี้นะคะ สอดไปเลย ซ้ายขวา ซ้ายขวา แนะนำอย่าสอดตึงนะ ให้สอดหลวมๆก่อน เพราะอะไรถึงต้องสอดหลวมๆ เพราะว่าเราจะต้องถอด <laughs> ถอดตัวนี้ออกมาค่ะ มันจะได้มีเวลา มีแบบ มีพื้นที่ในการที่จะดึงลูก ดึงหลอดออกมานะคะ นี่นะคะ ถอดออกไปเลย ถอดออกไปเลย อ้าว ทำไมหลอดมันออกมาได้ ก็หลอดมันผ่าครึ่งแบบนี้ค่ะ หลอดมันผ่าครึ่งนะคะ จึ๊บ ใครเข้ามาชมทักทายกันหน่อยนะคะ ขอหัวใจรัวๆให้แอดมินหน่อยจะได้มีกำลังใจไลฟ์นะคะ แอดมินน่าจะมีกำลังใจมากขึ้นแล้วแหละ เพราะว่าซื้อขาตั้งกล้องแบบที่ใช้สำหรับถ่ายถ่ายพวกถ่ายอาหารมาละ มันก็จะง่ายขึ้น แล้วอีกอย่างนั่งทำตรงเนี้ยมันแบบมันได้นั่งทำตรงตรงที่นอนเนี่ยมันรู้สึกว่ามันง่ายมากนะคะ แล้วก็เนี่ยให้ทีมงานส่งผ้ามาให้อีกละนะคะ เพราะว่าตอนนี้อยู่คนละจังหวัด มา มาเฉพาะกิจค่ะ มาอยู่กรุงเทพเฉพาะกิจนะคะ ก็อาจไม่ได้อยู่ที่อุดรไม่ได้อยู่อีสานแล้วนะคะ แต่ก็เดี๋ยวจะกลับไปปลายมีนานี้นะคะ นี่สอดไปอย่างนี้ พอมันสั้นขึ้นเนี่ยมันก็จะสอดพร้อมกันได้แล้วนะคะ สอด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  โอเค อ่ะ แปดสิบไม่พอ <laughs> ไปไหนมาเนี่ย
ไปได้ซ้อมมาไอ้ไปออกรอบมา
อันนี้ออกรอบเลยเหรอ
อ่า ไปตีสนาม
โอ้ย อันนี้ไม่พอ ลวดไม่พอ แปดสิบ มันต้องกันเก้าสิบแล้วอะ
ทำอะไรอ่ะ
ฮะ
ถ่ายคลิปเหรอ
ไลฟ์สด ไลฟ์สดใน YouTube
เฮ้ยสวยอ่ะลายอย่างนี้สวยดี
ไลฟ์สดใน YouTube
ตรงนี้ก็สวย
เนี่ย เวลาเอาหลอดออกแล้วมันชอบแทงไม่ได้ อันนี้ก็จะสั้นไป เดี๋ยวต้องตัดลวดใหม่
อืม
เสียเวลามากถ้าเกิดว่าลวดหมด
แล้วสีทองสีฟ้าไม่มีเหรอโบ
โบ มีสีน้ำเงินได้ไหม <laughs> พอดีเอาสีชมพูมา
อ๋อเอออยู่ในรังมันมีโบที่ปุ้ยเอาไว้ให้ไว้อยู่นะ
เออ เอามาด้วยเอามาด้วย
แต่นั้นมันมีสีนะ นี่ไง นี่ไงสีเนี่ยปุ้ยสี
ฮะ
สีฟ้ากับสีไอ้เนี้ย
มีไหม อ้าว เยอะจัง เออเดี๋ยว
ที่ปุ้ยเอามารอบนั้นไง
เหรอ
อืม
เออ เออ ดีดีเลย นี่นะคะ เสร็จแล้วค่ะ
ที่เอามาเปลี่ยนไงที่เอามาเปลี่ยนสีเขียวออกอ่ะ
เสร็จแล้วก็เอาเข็มหมุดออก ตรงที่เราดันไว้ เข็มหมุดออกนะคะ เคลียร์พื้นที่ เคลียร์พื้นที่
เออสวย
เสร็จปุ๊บเราก็ประกอบค่ะ ทีนี้อีกเทคนิคหนึ่ง
อันนี้จะเอาสีชมพูหรือสีฟ้าดีเอาสีฟ้าใส่ไหม
เปลี่ยนได้ เปลี่ยนได้ อันนี้เราอีกเทคนิคก็คือ เวลาเรามัดเนี่ย เราก็ต้องมัดจาก อันนี้จะถือว่าเป็นข้างหลัง เพราะว่ามันเป็นระบาย เราก็ต้องมัดจากข้างหลัง นะคะ หนึ่งรอบ แล้วก็พัน มาที่
หมดแรงเหนื่อย
ข้างหน้านะคะ ให้มันเสร็จสิ้นอยู่ตรงด้านหน้า เพราะด้านนี้เราจะใส่โบ อ่า แบบนี้นะคะ ปึ๊บ ปึ๊บ ตัดลวดออก อ่า เสร็จปุ๊บอย่าลืมเอาเข็มหมุด ออกไปด้วย เข็มหมุดออกไปด้วยนะ อืม แล้วก็ใส่โบ อันนี้เราน่าจะเป็นสีชมพู เพราะว่าโบเราเนี่ย มันจะได้เข้ากันกับสีชมพูตรงนี้นะคะ อืม
ตรงสีเหลืองเอาสีทองใส่หน่อย
โอเค เสร็จแล้วค่ะ สวยงามเงาะนะคะ เดี๋ยวมีตัวอย่างผ้าคลุมไหล่เอาให้ดูด้วย นี่ นี่ไงที่ทำวันนี้ อ้าว มีสีฟ้าด้วย นี่
สีเขียวก็สวยนะเนี่ย
สีชมพูด้วย โอเคค่ะ ถ้าเกิดอยากให้มาไลฟ์ทำอย่างนี้บ่อยๆนะคะ กดไลค์กดแชร์ให้ด้วยนะคะ เจอกันใหม่ในคลิปหน้า บ๊ายบาย จบแล้ว แน่ใจ